วิ่งโบตอนดึกจะมีงานอะไรให้เราวิ่งไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ยฝนจะตกเว้ยวันนี้เป็นเวลาทุ่มสี่สิบสองนะครับไปเดี๋ยวเราเปิดระบบกันวันนี้ผมจะวิ่งแถวบางบอนจอมทองนะครับไม่ได้เข้าในเมืองนะจะวิ่งอยู่โซนนอกนะครับรายได้อาจจะ น้อยนิดนึงนะครับผมแต่ ฝนไม่น้อยแน่มาแน่ๆนี่งานตัวแรกเรามานะครับไปรับตรงเอ่อหน้ากระดำแมนนะไปส่งแถวพระยามนธาตุนะครับเดี๋ยวเรารีบไปรับดีกว่าเดี๋ยวลูกค้ายกเลิกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปว่างานตัวต่อไปจะมาตอนกี่โมง ลุยส่งตัวแรกเสร็จแล้วนะครับได้ทิปมาห้าบาทนะครับ ค่ารถสามห้าลูกค้าให้มาสี่สิบห้าบาทโอเคเดี๋ยวเรารองานต่อไปกัน อยู่ตรงพระยามนธาตุนะครับยังไม่ได้มีงานตัวต่อไปตอนนี้ได้งานตัวที่สองมาแล้วนะครับไปรับข้างหน้านะนั่นไงลูกค้าโทรมาแล้วรีบไปก่อนเดี๋ยวลูกเดี๋ยวโดนด่าตัวที่สองเสร็จเลยครับค่ารถสี่สิบบาทลูกค้าให้มาสี่สิบไปเดี๋ยวเราไปตัวที่สามกัน เนื่องจากมีงานถัดไปมารอเลยนะ นี่ ไปงานตัวที่สามเลยครับตอนนี้จบงานตัวที่สามแล้วนะครับลูกค้าเป็นสแกนนะยี่สิบเก้าบาทแต่ลูกค้าให้ทิปมาสิบบาท โหขอบคุณครับ ไปจบงานแล้วก็รองานตัวต่อไปกันนะครับผม ตัวที่สี่ใช่ไปรอโอเคตอนนี้ก็ส่งงานตัวที่เท่าไหร่วะสี่เสร็จแล้วนะครับสามสิบเจ็ดบาทสแกนนะเดี๋ยวสรุปยอดสักหน่อยครับเพราะตอนนี้ก็ตอนนี้สามทุ่มผมวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทนะครับก็สี่ตัวเดี๋ยวเราวิ่งถึงสักเที่ยงคืนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะว่าจะวิ่งถึงเที่ยงคืนนะครับไปเดี๋ยวเราลองงานตัวที่ห้า ครับผม ลุยต่อนะครับนี่กดรับเลยไปรับเอกชัยแปดสามไปส่งวงแหวนข้ามสะพานไป ไกลอีกแล้วแต่เราก็ไม่หวั่นไปครับเดี๋ยวลูกค้ารอนานใส่งานตัวที่ห้าแล้วครับห้าสิบเอ็ดบาทลูกค้าสแกนเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจบงานแล้วก็ ไปรอรับงานต่อไป ตัวที่หก ไปไหนวะเนี่ย หนองอะไรก็ไม่รู้ปั๊บ ไปดีกว่า ตัวที่หกครับผม เกือบร้อยบาท หวานเจี๊ยบครับส่งงานตัวที่หกเสร็จแล้วรับเงินแปดสิบเจ็ดบาท อุ้ยตัวอะไรมาเนี่ย เฮ้ย นั่นแน่ สุดกลิ่นไปกดจบงานแล้วก็รองานตัวที่เจ็ดกันดีกว่า อู้ผมตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตยอดกันว่าตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้วนะครับสองร้อย ห้าสิบสี่บาท ก็คือเราจะได้เท่าไหร่วะเนี่ยแล้วตอนนี้ผมอยู่ตรงหนองคำพูนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ กลับไปไกลนิดนึงนะครับผมแต่ผมปักหมุดเป็นเดอะมอลล์ไว้นะนี่เดอะมอลล์เดอะมอลล์บางแคนะครับอาจจะได้งานกลับ หรือเปล่าแต่ถ้าไม่ได้กลับก็ขับไปเรื่อยเผื่ออาจจะได้ระหว่างทางนะครับไปเดี๋ยวรอไปรองานตัวที่ เจ็ดหรือแปดไม่รู้เดี๋ยวค่อยนับอีกทีหนึ่ง ไปโอเคตอนนี้เราได้งานตัวที่เจ็ดแล้วนะครับไปรับข้างหน้า นิดเดียวไปเราไปลุยกันครับตอนนี้